And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขันบอมสกี้พรีเมียร์ลีกหรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับซีซั่นสองร้อยสิบสองครับฟรีสไตล์ไม่มีเงื่อนไขใดๆในการจัดทีมนะครับมีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันสำหรับซีซั่นนี้รอบรองชนะเลิศสายล่างครับเป็นการพบกันระหว่างมหาเทพสองมหาเทพคุณจอมนะครับพบกับคุณปอนนะครับใครจะเข้าไปชิงกับสายบนนะครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมปอนธนากร หรือคันโตน่ารวย เจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมจอมจากครับ พี เอส พี เจอกันครับ
นี่คือ บี ซี แอล Ranking อันดับที่หนึ่งและสองเจอกันนะครับคุณปอนได้แชมป์ล่าสุดซีซั่นสองร้อยสิบเอ็ดไปทำให้ตอนนี้แชมป์ยี่สิบสามสมัยแล้วนะครับส่วนคุณจอมเนี่ยสิบเก้าสมัยนะครับเรามาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณปอนเนี่ยใช้ ห้า หนึ่ง สอง สอง ท้านรกเหมือนเดิมนะครับประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลเซนเตอร์แบ็กสามคนนะครับลิดิยงตูลามยืนตรงกลางนะครับเปาโลมารินียืนแบ็กซ้ายยืนตรงซ้ายนะครับแล้วก็ทาเคโรโทมิยสึนะครับบิ๊กไทม์ยืนด้านขวานะครับผมส่วนแบ็กซ้ายเป็นโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาฟิลิปลามครับกลางรับปาติเวล่ากลางลูกสองคนนะครับลุตกุลิตกับพาเวลเนตเวดครับคู่หน้าแอนดี้โคยืนคู่กับเออร์ลิงฮาแลนด์โชว์ไทม์นะครับส่วนฝั่งคุณจอมก็หลังห้าท้านรกเหมือนกันครับห้า สอง สามนะครับประตูเป็นนะบุฟเจรจิบุฟฟอนครับเซนเตอร์สามคนเวอร์จิลฟันไดโรนาวาลาโคแล้วก็ลียงตุลามนะครับแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาคายวอลเกอร์มิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับคาเรนซีดอฟกับปาติกเวล่าครับส่วนกองหน้าสามคนนะครับยืนจับกลุ่มกันอยู่ข้างบนๆเลยนะครับแกเรตเบลคิเลนเอ็มบัปเป้แล้วก็ลุดกุลิตตั้งหน้าต่ำ เอส เอส นะครับโอ้โหมาเจอกันอีกแล้วนะครับสองคนนี้ก็เคยเจอกันแล้วก็เคยร่วมทีมกันในการแข่งขันระดับประเทศนะครับผมแต่คลิปนี้วันนี้ซีซั่นนี้นะครับมาเจอกันเองครับอ่ะไปดูกันครับว่าใครจะเข้าไปชิงไล่ล่าแชมป์เพิ่มนะครับผมเกมเริ่มแล้วนะครับฝั่งของคุณปอนเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อแดงกางเกงขาวโมเดลของ เอ ซี มิลานครับส่วนฝั่งของคุณจอมบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเสื้อฟ้ากางเกงขาวทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับก็อย่างที่บอกกันนะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยร่วมทีมเดียวกันในการแข่งขันระดับประเทศคือการแข่งขันโปรลีกที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ได้แชมป์มาด้วยกันทั้งคู่นะครับแสดงว่าต้องฝึกซ้อมอาจจะฝึกซ้อมด้วยกันแล้วก็รู้ฝีไม้กันอย่างดีอยู่แล้วนะครับ รู้ไส้รู้พุงกันนะครับแต่ว่าบอลแข่งนัดเดียวแบบนี้นะครับไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วครับความนิ่งประสบการณ์นี่มีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่จังหวะจะเป็นของใครนะครับวันนี้ บอลบุกของคุณจอมครับยัดไปข้างหน้ากุลิตมงเช็ดไป จะมงตั้งครับซีดอฟบอลปิ้นเลโรอยู่กลางสนามเน็ตเวทสู้กับอนาโคอนาโคนี่ล่างบิ๊กไทม์นะครับยังมีนิยมใช้กันอยู่นะครับสังเกตเห็นว่านักเตะที่ทั้งสองท่านเลือกใช้โดยเฉพาะกองหลังนี่ก็เป็นการ์ดที่อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งเซนเตอร์เป็นหลักด้วยซ้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นโรนัลด์อาราโคบิ๊กไทม์นะครับลิยงตูลามทาเคโรทูมิโอสึนะครับผมส่วนใหญ่ตำแหน่งหลักก็จะเป็นแบ็กนะครับแล้วมาอัพเป็นสายเซนเตอร์กัน บอลเป็นของคุณจอมต่อครับจุดพุไปข้างหน้าเบลมงตั้งย้อนมา เหลี่ยมเป็นของคุณจอมครับได้บังแล้วพลิกหมุนครับผมกุลิตยัดไปข้างหน้าไม่ถึงเอ็มบัปเป้ติดโทมิยาสึนะครับ ข้างหน้าครับกุลิตให้ไปที่คาร์ลอสเติมขึ้นมาแล้วครับมีเวลามาบีบนะครับแล้วคายวอลเกอร์วิ่งลงต่ำไปแต่คุณปอน เปลี่ยนแกนมาบุกเจาะตรงกลางนะครับทำชิงง่ายๆแล้ว ต้องเคลียร์ออกไปก่อนเลยครับหน้ากรอบเขตโทษ ถ้าจินตนาการทั้งสองท่านตอนนี้น่าจะก้มหน้าก้มตาหน้ามืด หน้ามัว ตั้งใจเล่นกันอยู่นะครับ ฟิลิปลามงัดไปตรงกลางสนามจิ้มออกมาได้ยังเก็บบอลได้ต่อนะครับฝั่งของคุณปอน สู้จังหวะกันอยู่บอลเป็นของใครครับคุณจอมเก็บมาได้อีกครั้งหนึ่งครับกุลิต กุลิตหมุนหนึ่งรอบเวล่าประคองแล้วแทงคืนกุลิตเบิ้ลต่อด้วยความแม่นยำครับกุลิตอีกทีหนึ่งชิงกับเบลเบลไปแล้วยิงยัดไปเลยยัดซ้ำลูกนี้โอ้ เหมือนจังหวะแรกโทมิสึจะบล็อกได้หรือบอลมันปิ้นนะครับแต่ก็ยังเข้าทางเกเรตเบลนะครับยิงซ้ำตันนิ่งด่านดาบสองเข้าไปครับดูครับ วิ่งตามไปปิดมุมได้ดีแล้วนะครับโทมิสึนะครับเนี่ย ตอนแรกยืนห่างนะครับโอ้โหโดน fake shot ครับทุกคนผมดูไม่ทันโอ้ขนาดผมยังดูไม่ทัน เอ้ยตายแล้ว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  โอ้โหติดนึกว่าติดบล็อกแล้วบอลปิ้นนะครับตัวตั้งใจล็อก fake shot แล้ววืดไปเลยนะครับโทมิสึเตะลมไปเลยโอ้โห เหนือจุด เหนือจุดจุดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเกเรตเบลครับ ยิงประตูขึ้นนำให้กับคุณจอมไปอย่างเหนือชั้นขนาดผมดูไม่ทันนะเมื่อกี้มัวสังเกตแชทเมื่อกี้ <laughs> เวลาต่อบอลขึ้นมาโอ้นี่ต้องสมน้ำสมเนื้อเลยครับคู่นี้ขอให้เล่นกันเต็มที่เลยครับเล่นกันเต็มที่เมื่อไหร่คนดูก็ชอบใจได้ใช้เทคนิคไปใช้กันด้วยนะครับหรืออย่างน้อยๆก็ได้รับความมันความสนุกกันนะครับว่ามืออาชีพเล่นกันแบบนี้นะ เปิดไปข้างหน้าครับเบลมงเช็ดตวัดต่อมันทางซ้ายครับคาร์ลอส เอ็มบัปเป้อีกทีนึงเบลไม่ถึงเอ้ามารินี่เคลียร์ไม่ดีแต่ยังแก้ไขได้ครับจังหวะเสี้ยววินาทีนะฮะตัดสินใจส่งคืนประตูไปนะครับ บุกได้บุกต่อเนื่องนะครับคุณจอมทำชิ่งสั้นๆแล้วยิงลูกนี่ <laughs> คือสามกองหน้าของคุณจอมเนี่ยเป็นแผนที่ยืนใกล้เคียงกันมากนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะต่อบอลเร็วทำลายเกมรับของคู่แข่งถึงแม้ว่าจะเซนเตอร์สามคนกองหลังห้าคนนะครับแต่การต่อบอลไวของสามกองหน้าที่ยืนใกล้ชิดกันมากเนี่ยทั้งเอ็มบัปเป้กูลิตแล้วก็เกเรตเบลนะครับอันนี้น่าสนใจสำหรับแผนการเล่นโดยเฉพาะเล่นหลังห้าเหมือนกันทั้งสองท่านเลยนะครับอันนี้ก็เราน่าจะได้อะไรไปใช้กับตัวเองบ้างแหละครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแผนที่เราไม่ถนัดจริงๆเล่นยังไงให้คนอื่นเล่นเก่งเราอาจจะเล่นไม่เก่งก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ประยุกต์มาใช้กับสไตล์ของตัวเองครับมาต่อนะฮะจังหวะทำชิ่งไวๆแล้วทำลายเซนเตอร์แบ็กสามคนคุณปอนก็ ไม่เสี่ยงนะครับดักได้แล้วก็เคลียร์ยาวเลยนะครับเปิดเกมบุกบ้างแล้วกันนะครับเปลี่ยนขวา ไม่ถึงเอาโค้มงเคลียร์ไปได้แต่ว่าบอลยังเข้าทางคุณปอนครับบุดจุดพุเอาไปข้างหน้าฮาแลนด์มงตั้งมาเน็ตเวตต่อไม่ถึงก็ติดเวล่าเอาแล้วคุณจอมจะได้สวนดอกนี้สามประสานหน้านี่น่ากลัวครับทำชิ่งไวๆปอแปะปอแปะเนี่ยด้วยความแม่นยำ เหลือห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับเวลาผ่านไปไวซะเหลือเกินครับกุลิตแทงมาอ้าวโล่งเฉยและแอนนิโค เรียบร้อยตีเสมอได้แล้วครับ เกิดอะไรขึ้นนะเซนเตอร์สามคนจังหวะเมื่อสักครู่นี้แอนดี้โคยืนโล่งๆคนเดียวเลยครับแล้วไม่มีธงล้ำหน้าด้วยนะฮะ ดูการเคลื่อนที่นี่อ๋อมันมีตัวฟันไดหนุนขึ้นไปพอดีนะครับ โอ้แล้วเราโคนะฮะแล้วโคไปจับฮาแลนด์นะครับ ไม่มีใครจับแอนดี้โคนะครับแบ็กก็ไม่ได้หุบเข้ามาช่วย เวียร่าเข้าพวดแล้วตุลามจะเข้ามาด้วยอีกคนหนึ่งนะครับนี่ก็เลย ไม่มีใครจับแอนดี้โคเลยครับเพราะว่าเซนเตอร์ทั้งฟานไดแล้วก็เราโคเนี่ยก็ต่างไปจับกองหน้าที่เหลือนะฮะ เอาละครับอาศัยชั้นเชิงเทคนิคนะครับผมแล้วก็ไหวพริบการตัดสินใจ สายตาที่ แหลมคมนะครับ <laughs> ที่เห็นแอนดี้โคขยับเดียว บอลเป็นใจมาหรือเปล่าครับประตูที่สองจะมาต่อเนื่องหรือเปล่าครับจังหวะบุกนี้ของคุณปอนออกซ้ายครับคาร์ลอสไม่ยอมเปิดเปิดได้เลือดเข้าไป ติดเวลา
There will be one minute added time.
เวลาลง ก็ลงมาเป็นแผงเลยนะครับผู้เล่นฝั่งของคุณจอมครับแต่ตอนนี้ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกคุณปอนได้บุกต่อเนื่องครับอ่ะจบกันไปก่อนครับให้ทั้งสองท่านไปดื่มน้ำปัสสาวะกันและกันเอ้ยไปพักดื่มน้ำแล้วก็เข้า <laughs> หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เกมตึงก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ดึง
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium.
นะเกมตึงกับ ดึงต่างกันนะดึงบางคนเนี่ยจะตึงแบบ ว่าเน้นการต่อบอลนะฮะโดยการจ่ายบอลเมื่อชัวร์นะครับผมคือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่เข้าก็จะไม่จ่ายนะครับคืออันนั้นคือตึงนะครับผมคือจ่ายบอลยากนะครับเสียบอลยากนะครับอันนั้นอ่ะ ถ้าใครเล่นด้วยก็จะออกรำคาญหน่อยนะครับเมื่อไหร่จะจ่ายสักทีอะไรเงี้ยนะแต่สไตล์ของทั้งสองท่านนะครับก็ตึงก็จริงแต่ว่าไม่ได้ห่วงบอลไว้กับตัวนะครับพยายามเปิดเกมรุกตลอดเวลานะครับแบบนี้คนดูชอบใช่ไหมล่ะเน็ตเวท ไปแซะจากด้านหลังมาได้ยังไงโอ้โหเราโค้ครับทำได้ดีแล้วจะสวนกลับทันทีครับคุณจอมมาแล้วครับคาร์ลอสโอ้โหกองหน้าไม่มีปีกไม่มีใช้แบ็กเติมขึ้นมาคาร์ลอสวนเข้าแล้วก็กุลิตตอกส้น ไม่ผ่านเคลียร์ออกมาถึงกองหน้าหรือเปล่าชิงมาเอาละครับเหลือกันสองคนแล้วครับคุณปอนอุ้ยฟานไดต้องหนุนขึ้นมาเข้าต้องให้แม่นด้วยนะครับเข้าไม่แม่นนี่วืดหลุดเลยนะครับเอ็มบัปเป้บัปเป้โอ้โหช้าไปนิดนึงครับพยายามยกซ้ายยกขวาเอายังไงดีซีดอฟหนุนขึ้นมาเอาเก็บได้ซีดอฟเลือกเลือกให้ที่กุลิตกุลิต double touch แล้วคืนไม่คืนแล้วครับให้เทบัปเป้ไม่ยิงหมุนหนึ่งรอบไม่ยิงอีก <laughs> แม่แทบหมุนเขาเข้าสิงชั่วคราวครับ <laughs> ไม่ยิงพลาดโอกาสกันได้ประตูที่สองไปอย่างน่าเสียดายครับผมและจะโดนคุณปอนสวนมาทันทีกุลิตเหลี่ยมสู้ตุลาไม่ได้ครับพยายามใช้ลูกจังหวะงัดโด่งงัดเลียดนะครับสลับกันไปในการต่อบอลนะครับเนี่ยงัดโด่งไม่จำเป็นต้องเล่นเลียดตลอดเวลา
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
นะบาง คน ติดนิสัยผมก็เป็นนะครับเวลาต่อบอลเนี่ยชอบเน้นบอลกับพื้นมากกว่านะครับแต่จริงๆการยกนะครับผมหรือว่า lofted pass เนี่ยก็ได้ประโยชน์นะครับผมเอามงตั้งมาแอนดี้โคพักแล้วก็ยิงลูกนี้ฉลับไม่เข้ากรอบโอ้โห เกือบจะได้ประตูที่สองจากแอนดี้โค epic ใหม่นะครับดู ฮาแลนด์นี่ทำหน้าที่เป็นตัวหม่งตั้งพักเลยนะครับ พักให้เพื่อนได้หลายครั้งแล้วนะครับเนี่ย โชคดีที่ฉลับแล้วบอลเปลี่ยนทางแต่ว่าไม่เข้ากรอบนะครับ ประตูที่สองยังไม่มาฮะ ลูกเตะมุมของคุณปอนครับลามครับเปิดไปแล้ว ช็อกออกมาได้ครับบุฟฟอนฮาแลนด์ทำท่าวิ่งมาแต่ไม่ขึ้นมงนะครับบอลเป็นของคุณจอมครับจะได้สวนหรือเปล่าสวนไม่ได้ครับจ่ายไปข้างหน้าโดนบีบงัดตั้งไปใหม่ครับให้ฮาแลนด์เป็นตัวพักนะครับจังหวะนี้พักไม่ได้บอลอยู่ที่กุลิตครับไปทางซ้ายครับเอ็มบัปเป้ต้องฉีกไปริมเส้นแล้วไหลมาตรงนี้คาร์ลอสหุบมาช่วยได้ดีครับเซนเตอร์นี่ไม่รู้ว่าประกบ marking อะไรกันยังไงบ้างนะครับดูเหมือนว่าจะตามติดกันแจเลยนะสำหรับ พวกกองหน้านะครับ ออกมาตรงนี้ฟิลิปลามโอ้โหแล้วเคลื่อนที่มาครึ่งกลางสนามนะครับฟิลิปลามจากแบ็คแอนดี้โคฝากไว้กุลิตกุลิตโยกฉลับนิดนึงครับติดวอลเกอร์เอาละครับบอลของคุณจอมมาบ้างแล้วชิปให้เอ็มบัปเป้วิ่งลูกนี้เอาบอลคุกคิกแล้วทีมสื่อต้องเคลียร์มาไม่มีแฮนด์บอลนะครับจริงๆไม่มีแฮนด์บอลน่าจะใช้มือเล่นกันได้ <laughs> แทงไปแบบนี้โดนฟันไดดักเลยครับบอลเบาไปด้วยนะครับซีดอฟซีดอฟยัดไปแล้วเบิ้ลไม่ถึงติดเมาดีนี่ ตอนนี้เนี่ยชิงจังหวะความแม่นยำในการขึ้นเกมกันแล้วครับ มีบอลสั้นบอลยาวบอลโด่งบอลเลียดนะครับปนๆกันไปนะครับใครจะไปข้างหน้าไปถึงการลุ้นจบสกอร์ได้มากกว่ากันแล้วครับอ้าวมามาแล้วไม่เก็บครับเราให้ที่กูลิตให้ใครดีคาร์ลอสเล่นยังไงเล่นยังไงสลันยังไงล่ะครับผมไอ้นี่ขอมายิงเอาละครับยิงสักทีหนึ่งไม่ยิงบอลปิ้นฮาแลนด์ไม่ได้ยิงครับผม <laughs> แล้วสวนกลับทันทีครับอาศัยจังหวะนี้ที่หลังลอยอยู่นะครับคุณจอมแต่ว่ามันก็ยังมีโทมิสึนะครับห้อยตัวสุดท้ายอยู่นะครับชมัยพรออกมาทางซ้ายครับคาร์ลอสคาร์ลอสนี่เล่นเหมือนปีกเลยนะครับเพราะว่าแผนนี้ไม่มีปีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งให้คาร์ลอสเติมขึ้นมามันๆแบบนี้นะครับงัดไปครับไม่ถึงโอ้โหมงถอยหลังครับวอลเกอร์อย่างเทพเลยออกมาทางขวาครับวอลเกอร์ วอลเกอร์โยกหลบคาร์ลอสไปได้บอลปิ้นครับยังเข้าทางครับให้ข้างหน้าโดนดักซะก่อนมาเกเรตเบลเงียบๆไปเลยนะครับครึ่งหลังไม่ค่อยได้บอลเลยโดน marking หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมบอลมาถึงกุลิตเบิ้ลไปซิกแซกยังไงล่ะทำไปทำมาเหลือห้านาทีสุดท้ายครับยังเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ double touch ไปต่อครับเบลให้ช่องนี้มาเกือบได้หลุดเหมือนกันครับบัปเป้บัปเป้ฝั่งนู้นก็โดนโทมิสึตามประกบอยู่นะครับส่วนฮาแลนด์ฝั่งนี้ก็โดนอาราโคประกบอยู่นะครับแล้วไหลไปบอลมันเบาๆแล้วล่ะ ไม่ถึงครับผมฟิลิปลาม เวล่าหมุนหนึ่งรอบตวัดต่อไปเน็ตเวทไม่ต้องเอาบอลลงฮะจ่ายต่อทันทีขายังยาวครับวอลเกอร์ถ้าขาไม่ยาวนี่ได้หลุดเลยนะครับ อ้าวกำลังจะครบเก้าสิบนาทีสุดท้ายครับบอลก็ยังเร็วอยู่นะครับจังหวะยังเร็วอยู่แต่ว่ายังไม่มีประตูเพิ่มครับจากประตูหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีเลยฮะแล้วไม่มีบอลไม่ค่อยมีจังหวะบอลออกบอลตายเลยนะครับก็เก้าสิบนาทีนะครับเสมอกันไปยังไม่ได้ประตูเพิ่มนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับจากโอกาสยิงเท่ากันก็คือสองครั้งเข้ากรอบสองครั้งเท่ากันนะครับถือว่าจังหวะรูปเกม ค่อนข้างสูสีดูดีกัน
And now,
มากๆนะครับ
please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
กินกันไม่ลงครับเก้าสิบนาทีต้องต่อเวลา พิเศษครับ อีกครึ่งละสิบห้านาทีนะครับทั้งสองท่านก็ยังมั่นใจในการใช้แผนหลังห้าท้านรกอยู่นะครับ หลังห้านี่อาจจะเป็นจะต้องถอดปีกออกนะครับแต่ปีกบางตัวเร็วๆนะครับอย่างแกเรตเบลเนี่ยก็ขยับมาเล่นเป็น ซี เอฟ นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็อย่างที่บอกนะครับเนี่ยการ์ด การ์ดเก่าๆที่บางคนว่าเป็นการ์ด bug นะครับผมพวกเราโคโทมิยสึนะฮะอ่าแล้วมาอัพเป็นเซนเตอร์นะตุลามอีกคนนึงนะครับ
Substitution for Milan, number four, Gullit.
น่าสนใจครับอ่ะ
Number nineteen,
มาสู้กันต่อครับสลับฝั่งกันอีกรอบหนึ่งฮะ
Nedved.
ตอนนี้คุณปอน
Number seventeen,
กลับมาบุกจากซ้ายไปขวานะครับ
Roberto Carlos.
เมาดินี่เปลี่ยน
Coming on the field,
แล้วแมนซะด้วยครับผม
number nine,
สเตฟานโนฟิโอเล่นะครับลงมาด้วยนะครับผมฟิลิปลาม
number twenty-two,
fake shot หนึ่งจังหวะ
number eight,
ลามตัดเข้าในครับให้เวล่า
Hernandez.
เวล่าให้ฟิโอเล่เบิ้ ลไปข้างในแล้ว
Substitutions taking place.
จะ double touch หรือไงครับผมทำบอลหลุดเท้าไปครับฮาแลนด์คุณจอมก็ออกบอลไวทันทีครับวอลเกอร์ข้างหน้ามีอเล็กซานเดอร์ซอลอตนะครับลงมาเป็นตัวทีเด็ด super sub หรือเปล่าครับ บอลเป็นของคุณปอนแล้วครับ คันโตน่าลงมาเหมือนกันนะครับแอนดี้โคยังอยู่เนี่ย <laughs> แอนดี้โคยังอยู่นะครับทำเป็นเล่นไปนะครับเวล่าให้แอนดี้โคเบิ้ลต่อไม่ถึงฮาแลนด์ เล่นกันสั้นๆนะกรอบเขตโทษครับโดนดักไปซะก่อนบอลถึงซอลอตครับให้ให้ ตุลามยังวิ่งตามเลเอาก็มีตัวสดๆตัวทีเด็ดลงมาหลายตัวเหมือนกันนะครับไมเกเลเล่นี่ใช้โควต้าในการเปลี่ยนตัวสำรองได้คุ้มค่าจริงครับเปลี่ยนทั้งกองหน้ากองกลางแต่กองหลังดูเหมือนว่าจะยังใช้ชุดเดิมเอาเลเอาครับเลเอาชิงเหลี่ยมกับตุลามหมุนกลับมาให้วอลเกอร์เปิดต่อทันที เปิดจังหวะเดียวแบบไม่จับเลยนะครับแต่บอลลึกไปเข้ามือของปีเตอร์ชไมเคิล ฮาแลนด์นี่มีหน้าที่เก็บบอลตั้งพักให้เพื่อน <laughs> ฟิลิปลามบอลมันปุ้นปิ้นนิดนึงครับ ตันนิดนึงตันต้องเปลี่ยนไปทางซ้ายเลยแล้วกันครับ แต่เลือกที่จะงัดไปให้กับคันโตนาเล่นกับเตโอครับคันโตนาคือไปที่เตโอเตโอเบิ้ลไปแอนนี่โค fake shot เอาไปได้เฉยเลยแหวกเอาแล้วครับได้เปิดไม่เปิดครับให้แบ็คเปิดดีกว่าเตโอเปิดติดบล็อก แต่ปรุงแต่งมากไปหน่อยนะครับผมก็จบไปครับ
Volunteers for each block, please report to the start immediately.
อีกสิบห้านาทีฮะยังไม่มีประตูเพิ่มแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเพิ่มนะครับทั้งสองท่านถ้ายังทำประตูกันไม่ได้นะต่อเวลาพิเศษครับต่อเวลาพิเศษนะครับสังเกตนะครับว่า เล่นมาถึงกันต่อเวลาพิเศษแล้วนะครับแต่ว่าเวลาคิดเนี่ยยังไม่ไม่ไกลเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งบอลไม่ค่อยตายนะครับสองนะครับ ผมปรับแผนปรับแผนกันไม่ไม่นานนะครับไม่ต้องรอนานในการปรับแผนปรับกลยุทธ์นะครับเพราะว่าน่าจะเข้าใจนักเตะชุดทีมของตัวเองดีอยู่แล้วนะครับมีอะไรในใจอยู่แล้วว่าจะต้องปรับอะไรอยู่นะครับ
Substitution for Milan, number fifteen, Erling Haaland. Number eleven, Andy Cole. Coming on the field, number seven,
พอหยุดเกมก็ปรับปุ๊บปรับปั๊บปรับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
Cristiano Ronaldo. Number twenty,
อาเห็นตัวสำรองลงมาเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะซามูเอลเอโต้ครับ
Javier Galeano.
แต่ดูว่ากับช่วงเวลาที่เหลืออยู่นะครับจะมีทีเด็ดจากฝั่งไหนหรือเปล่านะครับเฟียเร่เบิ้ลไปสั้นๆครับคุณจอมไม่ได้ครับติดเทมิสึเทมิสึประคองประคองให้เกือบโดนดักครับเฟียเร่ลงมาเหมือนกันนะเฟียเร่ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยสเตฟานโนเฟียเร่ครับให้ ใครนะซีดอฟหรือเปล่า ดูไม่ทัน อัน <laughs> ทางซ้ายครับเตโอเติมมาแล้วข้างในมี โรนัลโดโรนัลโดนั่งไหนเนี่ยดูไม่ทันอ่าตอนเปลี่ยนตัวนี่ดูไม่ทันนะครับตวัดมาอ้าวหลุดเลยครับเอโต้ไปแล้วจ้าจะไปเข้ามาจ๋ายิงแล้วนี้เข้าไปเลยครับโอ้โห ได้วิ่งเราไม่ต้องตามเลยต้องเรียกประตูออกมาครับซามูเอลเอ โตนี่ผมก็พยายามจะ พากให้เหมือนกับผู้บรรยายต่างชาติโอ้โห คือบางทีเราจับบอลยาวนะครับแล้วประตูออกมาเนี่ย ติดเซฟนะครับแต่จังหวะนี้ของเอโต้ครับเลือกใช้วิธียิงปั่นก้อยดูครับ ตัวที่ตามมาคือตูลามโอ้โหปั่นก้อยหนีหนีขาของชไมเคิลได้ยังไงไม่รู้ สองประตูต่อหนึ่งครับคุณจอมขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากตัวสำรองอย่างซามูเอลเอโต้นะใส่ตัว super sub มาให้ด้วยหรือเปล่า แรงจะหมดแล้วครับขนาดฟิลิปลามนี่แรงจะหมดแล้วนะ stamina เยอะๆเอาอย่างครับฟิโอเล่ฟิโอเล่ดึงกลับมาครับลามเบิร์นมาตรงนี้บอลเลียบๆโดนตัดซะก่อนเลยครับมาเกเลเล่ออกไปที่เอโต้เอโต้มาแล้วครับโอ้โหแรงยังมีเอโต้เจอกับตุลามยิงยักยักยังไงดีคือถ้าเข้าพวดที่โดนวิ่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการตั้งเกมรับของ คุณปอนเนี่ยก็ต้องประคองนะครับว่าเดาใจเพื่อนแล้วว่าจะไปยังไงโอ้โหดูเดี๋ยว <laughs> หลังหักไปแล้วฟิลิปลามยอกแล้วยังไงบอลไม่ถึงเอโต้แต่ฝั่งที่ต้องรีบคือคุณปอนเลยครับตอนนี้จุดพลุยาวๆจะให้ตัวพักบอลนี้เป็นเอ็กซ์เซอร์สล็อตนะครับทำหน้าที่แทนฮาแลนด์นะครับจุดพลุไปแล้วก็พักให้เพื่อนพักให้เพื่อนนะครับเอาอย่างไงดีเอาตัวใหญ่ๆมาพักบอลแล้วออกขวาครับฟิลิปลามไม่ถึง เหมือนจะรู้กันว่าจะต้องดักทางอะไรยังไงนะครับก็จบกันไปครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีไม่เห็นการดวลจุดโทษของคู่นี้นะครับคุณปอนไม่ได้มีโอกาสยิงเพิ่มเลยนะครับส่วนคุณจอมมีโอกาสยิงไปครั้งเดียวเพิ่มเติมนั่นนะครับผมจากซามูเอลเอโต้แล้วก็เป็นประตูไปนะครับผมสองประตูต่อหนึ่งครับจบที่สกอร์นี้สำหรับการดวลกันระหว่างสองมหาเทพในรอบรองชนะเลิศซีซั่นสองร้อยสิบสองนะครับก็เป็นคุณจอมที่เข้าไปลุ้นแชมป์เพิ่มนะครับผมถึงแม้ว่าแชมป์จะน้อยกว่าแต่ประสบการณ์ใน บี ซี แอล ของคุณจอมมีมากกว่านะครับอยู่ บี ซี แอล Ranking อันดับที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวดูสายบนนะครับระหว่างคุณบิ๊กนะครับพบกับคุณแต๊กนะครับใครจะเข้ามาจริงกับคุณจอมติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ